เปิดตำนานปู่โสมเฝ้าทรัพย์ อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง sunpredict นะครับสำหรับในคลิปนี้เนี่ยจะมาเล่าถึงตำนานปู่โสมเฝ้าทรัพย์กันบ้างนะครับ ว่าปู่โสมเฝ้าทรัพย์เนี่ยเป็นใครมีที่มาที่ไปอย่างไรนะครับสำหรับตำนานปู่โสมเฝ้าทรัพย์เนี่ยต้องย้อนไปในสมัยกรุงศรีอยุธยานะครับ อดีตราชธานีที่ยิ่งใหญ่ของเมืองไทย ครั้งหนึ่งที่บ้านเมืองยังสงบเนี่ยประชาชนเนี่ยล้วนมีชีวิตที่สุขสบาย ไม่ว่าจะขุนนางขุนศึกพ่อค้าแล้วก็ชาวบ้านชาวเมืองทั้งหลายเนี่ยมีชีวิตที่สุขสบายแล้วก็รุ่งเรืองถึงขีดสุดนะครับ ต่างคนเนี่ยก็ต่างเก็บหอมรอมริบสะสมแก้วแหวนเงินทองของมีค่าต่างๆเอาไว้มากมายเหลือเกิน จนกระทั่งวันหนึ่งนะครับได้เกิดสงครามแล้วก็ถึงคราวพ่ายแพ้กับพม่านะครับ กรุงศรีอยุธยาเนี่ยก็ต้องล่มสลาย ผู้คนและเหล่าทหารช้างม้าวัวควายเนี่ยก็ถูกฆ่าตายกันเกลื่อนกลาด สมบัติมากมายที่สะสมกันไว้เนี่ยก็ได้ถูกซุกซ่อนฝังเอาไว้ตามจุดต่างๆของบ้านเมืองในยุคสมัยนั้นนะครับเหล่าขุนนางแล้วก็คฤหบดีทั้งหลายเนี่ย นอกจากจะฝังสมบัติเอาไว้แล้วเนี่ยยังถึงกับ ต้อง ฆ่าข้าทาสบริวารหรือทหารของตนให้ตายโหงอยู่ตรงนั้นนะครับ เพราะว่าหวังว่าวิญญาณของผู้ตายเนี่ยจะกลายเป็นปู่โสมเฝ้าทรัพย์เฝ้าสมบัติของตัวเองก็มีนะครับ เมื่อกรุงเก่าอยุธยานับตั้งแต่ อดีตจนถึงปัจจุบันเนี่ยจึงขึ้นชื่อลือชาในเรื่องของวิญญาณที่มักมาปรากฏตามสถานที่โบราณต่างๆในหลายๆที่นะครับ หลายเรื่องเนี่ยน่ากลัวมากๆ หลายเรื่องฟังแล้วเนี่ยก็ตื่นเต้น แต่ทุกๆเรื่องเนี่ย ล้วนแต่เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นจริงดังที่จะเล่าต่อไปนี้นะครับ เรื่องต่อไปนี้เนี่ยเป็นเรื่องเล่าที่เกิดขึ้นจริงในอดีตเกี่ยวกับลายแทงสมบัติที่บ่งบอก จุดซ่อนของขุมทรัพย์มากมายนะครับ ภายในอาณาจักรอยุธยา ลายแทงนั้นบอกว่าพระนครศรีอยุธยาเนี่ยมีสมบัติโบราณที่ถูกฝังเอาไว้ถึง สามร้อยสาม แห่ง โดยเฉพาะที่วัดกุฏิดาว มีขุมทรัพย์ฝังอยู่ถึง สิบหก แห่ง ลายแทงขุมทรัพย์มีค่ามหาศาลนี้เนี่ยผู้ที่ได้ครอบครองไว้เนี่ย ได้ พูดประมาณว่าการได้มาของลายแทงนี้เนี่ยไม่ทราบว่าได้ชัดมาอย่างไรจากใครแต่พิสูจน์ได้อย่างแน่ชัดว่าต้องมีทรัพย์มีค่าฝังอยู่ใต้ดินจริงๆเพราะว่าเจ้าของทรัพย์คนนี้เนี่ย ได้เอาเครื่อง Mine Detector ที่เป็นเครื่องสำรวจ วัตถุธาตุเนี่ยมาสำรวจดูแล้วแล้วก็ปรากฏว่าเครื่องมือดังกล่าวนี้เนี่ยระบุว่าจุดตรวจค้นหามีสมบัติล้ำค่าถูกฝังอยู่ใต้ดินจริงๆวัดกุฏิดาวเนี่ยเป็นวัดร้างมีร่องรอยว่าเคยเป็นวัดที่ใหญ่โตแล้วก็สวยงามมากๆในสมัยอยุธยาในลายแทงขุมทรัพย์เนี่ยได้เล่าว่าที่วัดแห่งนี้เนี่ยมีสมบัติล้ำค่าถูกฝังไว้รอบโบสถ์ถึงสิบหกจุดดังนั้นเนี่ย จึงได้มีการเสนอเรื่องต่อกรมศิลปากรขอคำอนุมัติดำเนินการขุดหาขุมทรัพย์ดังกล่าวโดยขอแบ่งทรัพย์ที่ขุดได้เพียง สิบเปอร์เซ็นต์ และอีก เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยก็จะมอบให้เป็นสิทธิ์ของกรมศิลปากรเมื่อกรมศิลปากรอนุมัติเนี่ย ก็มีการดำเนินการขุดค้นที่วัดกุฏิดาวแห่งแรกในปี สองพันห้าร้อยสาม นะครับน่าประหลาดที่การขุดสมบัติที่วัดกุฏิดาวเนี่ยเมื่อขุดลงไปตรงจุดลายแทงระบุว่ามีสมบัติซ่อนอยู่กลับไม่พบอะไรเลยแม้แต่ชิ้นเดียวทั้งๆที่ก่อนลงมือขุดเนี่ยได้ใช้เครื่อง Mine Detector ตรวจสอบก่อนแล้วนะครับเครื่องเนี่ยก็ส่งสัญญาณว่าใต้ดินเนี่ยจะต้องมีอะไรบางอย่างฝังอยู่แน่นอนแต่พอขุดลงไปกลับไม่เจออะไรสักอย่างการขุดหาสมบัติในครั้งนั้นเนี่ยนอกจากจะพบกับความผิดหวังแล้วเนี่ย ก็คือยังได้พบกับ เหตุการณ์อัศจรรย์อีกหลายอย่างนะครับนั่นก็คือผู้ขุดเนี่ยได้พบกับปู่โสมเฝ้าทรัพย์มาปรากฏ ต่อหน้าเลยนะครับกลางวันเนี่ยแหละนะครับเป็นร่างของนักรบไทยโบราณร่างกายใหญ่โตแต่ไม่มีศีรษะนะครับนอกจากนี้เนี่ยในวังของท่านเนี่ยก็ยังมีเสียงคล้ายคนขุดดินตลอดเวลาเสียงนั้นเนี่ยดังชัดเจนได้ยินกันหลายคนเหตุการณ์ที่น่ากลัวเกิดขึ้นเนี่ยทำให้ผู้ขุดเนี่ย ต้องเชิญอาจารย์นั่งทางในเก่งๆมาช่วยดูอาจารย์ท่านนั้นเนี่ยก็บอกว่าวิญญาณที่ปรากฏเนี่ยเป็นปู่โสมเฝ้าทรัพย์เขาเป็นเจ้าของสมบัตินั้นแล้วก็โกรธแค้นมากที่ผู้ขุดเนี่ยมาทำการขุดสมบัติของเขาจึงมาแสดงกายให้เห็นทั้งยังสาปแช่งพวกที่มาขุดสมบัติของเขาทุกๆคนคำสาปแช่งเนี่ยต่อมาก็เป็นจริงเพราะว่าเพื่อนของเขาที่ร่วมขุดสมบัติกับ เจ้าตัวเนี่ยได้เสียชีวิตกระทันหันทั้งๆที่มีสุขภาพแข็งแรงส่วนเพื่อนอีกคนเนี่ยก็หายสาบสูญไปโดยไม่ทราบชะตากรรมนะครับส่วนตัวผู้ขุดเนี่ยต่อมาทำธุรกิจอะไรเนี่ยก็มักจะขาดทุนขุมทรัพย์โบราณที่วัดกุฏิดาวเนี่ยปัจจุบันก็ยังอยู่ที่เดิมเพราะว่าก็ไม่มีใครกล้าไปขุดค้นเพราะกลัวว่าวิญญาณเนี่ยจะคง วนเวียนเฝ้าสมบัติแล้วก็จะมาหลอกหลอนแล้วก็มาสาปแช่งวัดกุฏิดาวเนี่ยเป็นวัดเล็กๆป้ายชื่อวัดไม่มีบอกต้องอาศัยถามจากชาวบ้านแถวนั้นแถวใกล้วัดกุฏิดาวเนี่ยก็มีวัดใกล้เคียงอยู่หลายวัดรวมถึงวัดมเหยงนะครับซึ่งชื่อว่าผีดุ วัดมเหยงนี้เนี่ยก็เคยเป็นวัดร้างนะครับปัจจุบันเนี่ยเหลือเพียงซากปรักหักพังของอุโบสถซึ่ง กระเทาะหลุดล่อนเหลือแต่อิฐนะครับสีแดงๆแต่ก็ยังมีเค้าโครงให้เห็นนะครับว่าครั้งหนึ่งเนี่ยเคยเป็นวัดที่สวยงามในอดีตวัดมเหยงแห่งนี้เนี่ยก็มีผู้คนเคยเล่าว่ามีคนเคยได้ยินเสียงสวดมนต์ในทำนองอันไพเราะดังแว่วมาจากในโบสถ์เสียงสวดเนี่ยดังพร้อมเพรียงเป็นหมู่คณะสวดช้าแล้วก็สวดแบบใจเย็นแต่ทำนองสวดไม่เหมือนบทสวดในปัจจุบันสักเท่าไหร่และมักจะดังขึ้นในเวลาเช้าซึ่งพอผู้ที่ได้ยินเนี่ยเดินไปหาต้นเสียงกลับไม่พบเจอใครเลยแล้วเสียงนั้นเนี่ยดังมาจากไหนก็ถือว่าเป็นเรื่องปริศนามาจนทุกวันนี้นะครับสำหรับคำว่าปู่โสมเนี่ยหลายคนได้ยินมาบ่อยๆที่เรียกปู่เนี่ยเพราะว่ามักเป็นรูปร่างของคนเฒ่าคนแก่ส่วนใหญ่เนี่ยเป็นผู้ชายส่วนมากนะครับจึงได้เรียกว่าปู่นะครับส่วนคำว่าโสมเนี่ยเป็นคำโบราณแปลว่าอะไรเนี่ยไม่แน่ใจนะครับโดยรวมปู่โสมเนี่ยก็เป็นวิญญาณชนิดหนึ่งมีหน้าที่คอยเฝ้าสมบัติต่างๆที่คนโบราณแอบเอาไว้ตามถ้ำตามกรุสมบัติที่เรื่องจริงเนี่ยปู่โสมก็ยังดูเป็นเรื่องที่ดูคาบเกี่ยวกับวิชาต่างๆมากมายนะครับทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ย เป็นเรื่องของวิญญาณนะครับที่เกี่ยวข้องกับผีผีสางๆนิดนึงนะครับการ ที่มีคนพบเจอปู่โสมเนี่ยก็บอกได้อย่างหนึ่งว่าจริงๆแล้วเนี่ยทรัพย์สมบัติเนี่ยมันมีอยู่มากมายนะครับแต่ว่าไม่ใช่ว่าทุกคนจะเอาไปได้นะครับถ้าเขาไม่อนุญาตเนี่ยก็อย่าไปเอามานะครับดังนั้นเนี่ยก็ ถือว่าเป็นอีก เรื่องหนึ่งที่ ฟังไว้นะครับคือเหมือนกับว่าทรัพย์สมบัติใครเนี่ยเขาก็หวงนะครับดังนั้นเนี่ยไม่ควรไปเอาทรัพย์สมบัติใครมานะครับโอเคก็ขอบคุณสำหรับทุกการติดตามและการรับชมอย่าลืมกดติดตามกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้ด้วยนะครับสวัสดีครับ